สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชว์คุณธรรม ก็ห่างหายไปสักสองสามเดือนได้ละมั้งคราวนี้ได้เวลากลับมาทำคลิปกันต่อแล้วกับหัวข้อเกี่ยวกับซุปเปอร์เซนไตซึ่งก็คือนี่เลย โตเอคอมพานีได้จดทะเบียนชื่อซีรีส์ขบวนการซุปเปอร์เซนไตเรื่องใหม่ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีชื่อว่า ลองอ่านกันดูสิครับว่ามันอ่านว่าอะไร
ติ๊กตอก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 
Number One Sentai Gozyuger มาแปลกแหวกแนวกว่าขบวนการก่อนหน้า อย่างคิงโอเจอร์หรือแม้แต่บูมบูมเจอร์ที่ชื่อแปลกแหวกแนวพอกันเลย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เป็นขบวนการหมายเลขหนึ่งหรือที่หนึ่งนั่นเอง แล้วจะเป็นที่หนึ่งในด้านอะไรนั้น แล้วจะมาในธีมคอนเซปต์เนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร เราจะมาพูดถึงข่าวลือและคาดเดาเกี่ยวกับซุปเปอร์เซนไตลำดับที่ สี่สิบเก้า นี้กันครับ มาเริ่มกันด้วยข่าวลือเกี่ยวกับธีมเนื้อเรื่องสมาชิกขบวนการรวมถึงกิมมิคไอเทมประจำซีรีส์นี้กัน โดยธีมเรื่องจะมาในคอนเซปต์ของสรรพสัตว์อีกแล้วนะครับ มีมาหลายขบวนการแล้วทั้งไลท์แมน กาโอเรนเจอร์ เกคิเรนเจอร์ หรือจูโอเจอร์ และอีกแยกย่อยเกือบทุกขบวนการเลย แต่คราวนี้จะครอบคลุมสัตว์ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสัตว์ทั่วไปเอ่ยสัตว์ดึกดำบรรพ์เอ่ยหรือแม้แต่สัตว์ในจินตนาการ ซึ่งค่อยว่ากันทีหลังตอนพูดถึงสมาชิกในขบวนการนะครับ และยังลือว่าจะมีอีกธีมหนึ่งนั่นก็คือธีมครอบครัว มาประกอบเนื้อเรื่องด้วยธีมครอบครัวที่ว่าก็มีมาแล้วหลายขบวนการเลย ทั้งไม่ว่าจะเป็นไฟแมนโกโกไฟมาจิเรนเจอร์ที่เป็นธีมพี่น้องท้องเดียวกันนินเจอร์ก็เป็นธีมครอบครัวด้วย แต่เป็นลูกพี่ลูกน้องแยกญาติในตระกูลเดียวกันอะไรก็ว่าไป ก็ไม่รู้ว่าธีมครอบครัวเนี่ยหมายถึงสมาชิกในโกจูเจอร์จะเป็นครอบครัวสายเลือดเดียวเป็นพี่น้องกันหมดเลยเหรอ ซึ่งถ้าเป็นงั้นจริงก็จะเป็นขบวนการธีมครอบครัวเรื่องที่ห้าแล้วนะเนี่ย ต่อมาจะเป็นข่าวลือของสมาชิกภายในขบวนการโกจูเจอร์ในส่วนของร่างแปลต่อสู้กันบ้างนะครับ โดยสมาชิกจะมี ห้า คนด้วยกันเช่นเดิม และก็ตรงตามธีมสรรพสัตว์สมาชิกทุกคนจะมีต้นแบบดีไซน์มาจากสัตว์ทุกรูปแบบได้แก่สีแดงพระเอกของเรื่องมีดีไซน์ต้นแบบมาจากหมาป่า ปกตินักสู้สีแดงของขบวนการธีมสรรพสัตว์ส่วนใหญ่ จะมีต้นแบบมาจากสิงโตเอยนกอินทรีเอยนกเหยี่ยวเอยใช่ไหมครับและปกติหมาป่าจะเป็นต้นแบบให้กับนักรบพิเศษซะมากกว่า แต่คราวนี้มาแปะเป็นสีแดงคนแรกที่เป็นธีมหมาป่าเลย นักสู้สีน้ำเงินคราวนี้กลับมาเป็นผู้หญิงอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายไปนานเกือบสิบปีตั้งแต่จูโอเจอร์ มีดีไซน์ต้นแบบมาจากสิงโต นี่ก็มาแปลกอีกแล้ว ถือได้ว่าเป็นนักสู้เซนไตต้นแบบสิงโตคนแรกที่เป็นผู้หญิงนอกนั้นผู้ชายหมด แถมส่วนใหญ่ในธีมสรรพสัตว์ไม่สีแดงก็เป็นสีเหลืองด้วย แต่คราวนี้มาเป็นสีน้ำเงินบ้างแถมเป็นผู้หญิง ต่อมาก็เป็นสีเขียวมีต้นแบบมาจากนกอินทรีก็มีอยู่เยอะเลยสำหรับนักสู้เซนไตที่เป็นธีมนก แต่นี่น่าจะเป็นสีเขียวคนแรกอย่างเป็นทางการนะ ที่ได้เป็นธีมนกบ้างแถมเป็นนกอินทรีซะด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็น Easter egg อะไรเกี่ยวกับมังงะแจ็คแมนที่ไม่ official หรือเปล่า ถัดมาก็เป็นสีเหลืองมีต้นแบบมาจาก T-Rex หรือ Tyrannosaurus Rex คนอื่นมาเป็นสัตว์ยุคปัจจุบันกันหมด แต่ไงพี่เหลืองคนนี้หลุดมาเป็นไดโนเสาร์กันฟะแถมเป็น T-Rex Ranger คนแรกที่เป็นสีอื่นบ้างนอกนั้นสีแดงหมด สรุปมันจะแหวกไปซะทุกคนเลยเหรอเนี่ยขบวนการนี้ สมาชิกคนสุดท้ายพีคกว่านี้อีกครับ สีดำมีต้นแบบมาจากม้ายูนิคอร์นมึงไปโพนี่ล่ะ มาเป็นสัตว์เทพนิยายเลย และยังเป็นนักสู้สีดำคนแรก ในประวัติศาสตร์เซนไตที่เป็นผู้หญิง
หา
ฟังไม่ผิดครับ ผู้หญิงสีดำคนแรก และเป็นนักสู้เซนไตเพียงไม่กี่คนที่ต้นแบบมาจากม้า ไม่สิที่ผ่านมามีแค่คนเดียวเลยมั้งอย่างเทมมาเรนเจอร์จากไดเรนเจอร์ที่เป็นม้าบินเพกาซัส มีตัวนี้ที่เป็นม้ายูนิคอร์นก็มีกันแค่สองตัวเอง ในเซนไตเนี่ยและไม่ใช่ม้าในชีวิตจริงหรือม้า pure ๆด้วย และก็มาในส่วนของข่าวลือ gimmick item หรือของเล่นกันบ้าง gimmick item ประจำซีรีส์นี้คือแหวน มีทั้งแบบที่ใช้แปลงร่างและแบบที่ใช้เล่นกับหุ่นรบ แบบที่ใช้แปลงร่างเอาไว้เล่นคู่กับอุปกรณ์แปลงร่างที่มาในรูปแบบดาบ ตัวดาบแปลงร่างสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นหุ่นรบได้ และตัวแหวนจะกลายมาเป็นส่วนหัวของหุ่นรบของแต่ละคน แสดงว่าจะมีหุ่นรบประจำสมาชิกแต่ละคนตามแต่ละสีเป็นของตัวเองกันไป แต่เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดสัตว์ตามต้นแบบได้หรือเปล่าไม่รู้ สมาชิกโกจูเจอร์ทั้ง ห้า คนจะมีอาวุธประจำตัวเป็นของตัวเอง ซึ่งนำไปประกอบเป็นแขนให้กับหุ่นรบประจำตัวได้ ในส่วนของหุ่นรบหลักที่คาดว่าน่าจะเป็นการรวมร่างกันของเหล่าห้าหุ่นประจำตัว หรือว่าอาจจะไม่มาเปิดตัวช่วงแรกๆแบบเดียวกับดงโอนิไทจินของดงบราเธอร์ส และ Number One Sentai Gozyuger นี้ จะเป็นซีรีส์ที่ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี แฟรนไชส์ซุปเปอร์เซนไตหลายๆ คนก็คงจะงงกันว่าเดี๋ยวเป็นขบวนการลำดับที่ สี่สิบเก้า แต่ดันทะลึ่งลัดคิว ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของแฟรนไชส์ก่อนลำดับที่ ห้าสิบ เนี่ยนะ คือซีรีส์เรื่องแรกอย่างโกเรนเจอร์มันฉายควบ สอง ปี เพราะมันมีตอนเยอะสุด เลยทำให้แค่ถึงขบวนการที่ สี่สิบเก้า ก็ครบรอบ ห้าสิบ ปีละไอที่มีโลโก้ สามสิบห้า ปี สี่สิบ ปี สี่สิบห้า ปี อันนั้นมันครบรอบจำนวนผลงานซีรีส์ที่สร้างมาของแฟรนไชส์แค่นั้นเองยังไม่เคยฉลองครบรอบแฟรนไชส์อย่างจริงๆจังๆ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าที่จู่หัวฉลองครบรอบมาอย่างนี้ จะเป็นการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของแฟรนไชส์ซุปเปอร์เซนไตหรือไม่ก็ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีแค่สำหรับขบวนการ ห้าจอมพิฆาตโกเรนเจอร์กันแน่ เพราะดูจากชื่อขบวนการที่ สี่สิบเก้า นี้ที่เหมือนจงใจล้อเลียนโกเรนเจอร์ โดยเฉพาะคำว่า number one ที่แปลว่าที่หนึ่งหรือลำดับที่หนึ่งยังไม่นับชื่อขบวนการที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าโกที่แปลว่าเลขห้าเหมือนกันอีก แต่ผมคิดว่าก็ฉลองทั้งสองอย่างนะนะ เพราะลือว่าจะมีรุ่นพี่นักสู้เซนไตโผล่มาในซีรีส์นี้เยอะเลย เยอะแค่ไหนไม่รู้แต่คงจะไม่เท่าโกไคเจอร์ที่มาเกือบทุกขบวนการหรอก และนี่ก็คือข่าวลือเรื่องร่างแปลงของสมาชิกในขบวนการโกจูเจอร์ ที่จริงยังมีอีกนะทั้งข่าวลือเรื่องพล็อตเรื่อง กับตัวร้ายที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ขอไม่ฟันธงว่าจริงเท็จแค่ไหน เผลอๆที่ลือว่าเป็นธีมสรรพสัตว์พอเผยออกมาอาจจะพลิกเป็นแนวสัตว์ในจินตนาการก็ได้ เช่นที่สีแดงเป็นหมาป่าจริงๆอาจจะเป็นเฟนริวอะไรงี้ ก็ต้องมารอดูกันว่าดีไซน์ชุดแปลงร่าง gimmick item อาวุธ และรวมถึงหุ่นรบประจำซีรีส์จะออกมาอาการเป็นยังไง คราวนี้จะเป็นช่วงคาดเดาบทมโนเกี่ยวกับซีรีส์ขบวนการ Number One Sentai Gozyuger กันนะครับ ว่าซีรีส์นี้จะมาแบบไหนและไปในทิศทางไหนบ้าง มาเริ่มกันที่ชื่อเรื่องหรือขบวนการนะครับ Number One Sentai จะแปลว่าขบวนการที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งหรือจะเป็นอันดับที่หนึ่งก็ได้ แล้วมันหมายถึงอะไรฟ้าจะเป็นที่หนึ่งของนู่นนี่นั่นทุกๆอย่างเลยเหรอ ผมว่าถ้าเรื่องนี้มาแนวกาวๆก็อาจจะเป็นอย่างนั้น หรือไม่แน่อาจจะหมายถึงขบวนการนี้จะรวมเหล่าสมาชิกที่เป็นที่หนึ่งของทุกสายอาชีพ ทุกศาสตร์แขนงทุกแวดวงการแบบพวกคิราเมเจอร์ หรือไม่ก็เนื่องด้วยเป็นธีมสรรพสัตว์อาจจะหมายถึงเป็นที่หนึ่งของเผ่าสัตว์ทั้งห้าประเภทก็ได้ แบบพวกจูเจอร์ที่เป็นเจ้าแห่งสรรพสัตว์ทุกประเภท เพราะคำว่าโกจูจากโกจูเจอร์จะแปลว่าห้าสรรพสัตว์ และตีความหมายได้เป็นเลข ห้าสิบ ที่สื่อถึงการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีแฟรนไชส์ได้ด้วย ถ้าเป็นที่หนึ่งของทั้งห้าสรรพสัตว์ และเป็นที่หนึ่งของทุกสายอาชีพด้วย และยิ่งลือว่าเป็นธีมครอบครัวก็ทำให้นึกถึงไฟแมนที่เป็นพี่น้องครอบครัวคุณครู ที่แต่ละคนจะสอนในด้านวิชาถนัดของตัวเองเลย ต้องออกมาสนุกแน่ๆ แค่อย่าให้เรตติ้งตกตามซีรีส์ไฟแมนก็พอไงๆสมาชิกในขบวนการนี้ ต่างก็ได้ต้นแบบจากสัตว์ไดโนเสาร์และก็สัตว์ในจินตนาการ เรามาลองทายกันเล่นๆเกี่ยวกับ character ของ ห้า ตัวละครหลักนี้ โดยอิงจากสัตว์ที่เป็นต้นแบบกันนะครับ เริ่มจากสีแดงที่เป็นหมาป่าและพระเอกของเรื่อง อิงจากหมาป่าอย่างนี้คิดว่า character จะออกมาเป็นไงครับ ระหว่างแนวหมาป่าเดียวดายเข้มขึง แนวหมาบ้าสุดห้าวเป้ง หรือจะมาแนวพระเอกสไตล์ลูกหมาแข่งกับโชมะหรือมาสค์ไรเดอร์กาบุ ถ้าไม่ใช่สักข้อก็ข้อใดข้อหนึ่งนี่แหละ แล้วคุณล่ะครับอยากให้ character มาแนวไหน ส่วนตัวผมอยากให้มาแนวหมาป่าเลือดร้อนห้าวเป้ง ชอบเปิดชอบบวชใส่ไปทั่วนะ เพราะเป็นเซนไตหมาป่าตัวแรกที่เป็นสีแดงซึ่งสื่อถึงความเลือดร้อนความร้อนแรงบวกกับอยากเห็นพระเอกแนวนี้ในโทคุสักเรื่องนานแล้ว หลังๆไม่ค่อยจะมีแล้วนะแนวนี้ ต่อมาก็คุณสิงโตสีน้ำเงินที่เป็นผู้หญิงราชสีห์ที่มี image ทรงองอาจแต่เป็นตัวเมียอย่างนี้ คิดว่า character จะมาแนวไหนล่ะครับ ระหว่างราชสีห์สาวจอมเย่อหยิ่งอาเจ๊ใหญ่ผู้สุขุมเข้มขึง หรือมาแนวพี่สาวใจดีแต่มีความแข็งแกร่งดุจดั่งราชสีห์ลายนี้เดา character ยากหน่อยแฮะ ถ้าให้เดานะยิ่งลือว่าเป็นแนวครอบครัว ไม่ B ก็ C หรือทั้งสองข้อนั่นแหละ ถัดมากับไดโนเสาร์ทีเร็กซ์สีเหลือง คุณคิดว่า character จะมาแนวไหน ระหว่างทีเล็กซ์จอมพลังและกิงจุทีเล็กซ์ตัวสร้างความมีสีสันความเฮฮาหรือจะเป็นทีเล็กซ์เลือดร้อนจอมบวกหากกรณีหมาป่าสีแดงไม่ได้มาแนวห้าวเป้งมีแต่ character ที่เข้ากับคุณสมบัติของนักสู้สีเหลืองเลย สีเขียวนกอินทรีจะมาแนวพญาอินทรีผู้สุขุมหรือจะเป็นพญาอินทรีผู้อ่อนโยนกันหรือทั้งสองแนวไปเลยนะสีดำคนแรกที่เป็นผู้หญิงและเป็นทั้งม้ายูนิคอร์นตัวละครนี้ถือได้ว่าให้ระดับความน่าสนใจเทียบเท่าคิจิบราเธอร์จากโดมบราเธอร์สปาปิยองโอเจอร์กับฮัจิโอเจอร์จากคิงโอเจอร์และก็บูนออเรนจจากบูนบูมเจอร์เลยเพราะเป็นตัวละครที่สร้างความแปลกตาตื่นใจให้กับเหล่าแฟนเซนไตทั้งนั้นตัวนี้ก็แปลกตาไม่แพ้กันเป็นสีดำคนแรกเลยที่เป็นผู้หญิงจริงๆแถมเป็นตัวเดียวในแก๊งโกจูเจอร์ที่อิงดีไซน์จากสัตว์ในจินตนาการอย่างยูนิคอร์นที่เหลือแม่งสัตว์จริงหมดเลยมันยังไงวะเนี่ยในส่วนของ character นิสัยจะออกมาเป็นยังไงก็ให้ทุกคนไปเดากันเอาเองแล้วกันครับไปไปมาๆตัวนี้แม่งเดา character ยากสุดแล้วเนี่ยในห้าคนนี้แต่เมื่อลือว่าโกจิเจอร์จะเป็นทีมครอบครัวในกรณีที่เป็นพี่น้องท้องเดียวกันเรื่อง character ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมาเป็นพี่ใหญ่สุดหรือน้องเล็กสุดล่ะครับถ้าเป็นพี่คนโตก็ต้องมีความรับผิดชอบสูงมีความเป็นผู้นำคนรองคนกลางก็ให้ความเป็นกลางสุดและคนเล็กสุดไม่เด็กน้อยเลือดร้อนก็เป็นคนขี้อายสุดๆแหละครับแต่ถ้าเผยออกมาเป็นเป็นแค่ญาติญาติลูกพี่ลูกน้องกันเฉยๆก็จะเหมือนกับนิงนิงเจอร์เลยซึ่งจะว่าไปปีหน้าก็จะครบรอบสิบปีนิงนิงเจอร์แล้วนะเนี่ยหลังๆโตเอมักจะฉลองสิบปีให้กับขบวนการยุคเซมไปเจอร์โดยการเอามาเจอกับขบวนการรุ่นน้องในสิบปีให้หลังซึ่งนิงนิงเจอร์ก็คงจะมาจ้าเอกับโกจูเจอร์ภายในซีรีส์ด้วยละมั้งในฐานะที่มีอะไรเหมือนกันหลายอย่างทั้งเปิดตัวในช่วงครบรอบแฟรนไชส์เหมือนกันมีรุ่นพี่มาแจมในซีรีส์เหมือนกันและเป็นธีมครอบครัวเหมือนกันอีกคาดเดามโนกันไปกันมาเป็นเรื่อยจนชักได้กลิ่นความสนุกแล้วสิว่าขบวนการที่จะมาฉลองครบรอบห้าสิบปีแฟรนไชส์ซุปเปอร์เซนไตว่าจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเหล่าแฟนๆเซนไตได้ยังไงกันนะรอดูกันได้เลยยะโฮก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นไงกันบ้างสนุกกันไหมคงไม่สนุกละมั้งถ้าชอบเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ข่าวสารเกี่ยวกับวงการการ์ตูนกันด้วยนะครับและก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยเกี่ยวกับ Number One Sentai Gozyuger กันด้วยล่ะงั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย see you again.